นี่มันจะต้องเป็นสุดยอดแผน เฮียอะไรวะ คลิปมา
กูไม่กลัวอีกแล้ว กูดึงทิ้งแม่งเลยละกัน
ไม่ไม่ มันได้ผล มึงเสร็จกูแน่มึงเห็นแล้วใช่ไหมบอกกี้ คิดมันประจำไปอย่าสงบแล้ว แปะ และก่อนบอกกี้
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะบอกกี้ ว้าว
ฉันคิดถึงคริสต์มาสกูฟี่
ฉันคิด มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยวันนี้ก็วันคริสต์มาสไอ้ควายแม่ง ไปกันดีกว่าบอกกี้เราจะออกจากที่นี่กัน
ไม่กูไม่ มึงจะต้องช่วยกูทำความสะอาดในวันคริสต์มาส
ไม่กูจะไม่ทำความสะอาดกับลุงหรอกนะดีแลนด์เพราะลุงแม่งข้อกระจอก
ใช่แล้วมึงไม่ข้อกระจอกลูกข้อกระจอกมันจอกศักดิ์สิทธิ์เลยว่ะ
เย้
เอาให้บอกกี้เกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับมึงอีกวะเนี่ย
ทำไมเขาถึงร้องไห้ล่ะ
ร้องไห้หาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
ก็พลาดไปแล้วดูเดอะเบสอะ
กูจะโดนพวกมึงเหมือนน้ำสลาเป้
โอ้ดีแลนกูคิดว่าไอ้มอมมี่ต้องทำเหี้ยอะไรม็อกกี้แน่ๆเลยว่ะ
งั้นเราต้องไปหาไอ้โดนด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วดีแลนรีบขึ้นรถแล้วไปกันเลยดีกว่า เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
มึงเสร็จกูแน่
เหี้ยอะไรวะเนี่ยว่าไง
ปล่อยให้กูอยู่คนเดียวมันไม่ได้เลยหรือไง
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามึงทำอะไรม็อกกี้สัตว์ <laughs> กูบอกมันว่าวันนี้มันไม่ใช่คริสต์มาสยังไงล่ะ นั่นไงล่ะดีแลนเราจะต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกม็อกกี้นะเว้ย
มึงจะไม่ได้ไปบอกใครทั้งนั้นสแมัช แล้วมึงกับดิแลนมึงจะไปบอกใครหรือเปล่าเอาไม่ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน
ดี
แต่ถ้าเกิดว่ามึงทำแล้วก็กูจะดึงไข่มึงออกมาแล้วกูก็จะอม แบบนี้ แล้วก็ไปไหนก็ไปเพราะกูมีธุระที่ต้องทำอีกเยอะ
สุด
แล้วข้าวกาแฟเราจะต้องรีบไปกันแล้ว
โอ้โอ้โอ้เด็กน้อยมึงต้องการอะไร
ผมอยากได้ PlayStation 5
โอ้ยหยุดเลยหุบปากไอ้เด็กเหี้ยแทนที่มึงจะหางานทำแต่มึงก็ต้องมาขอเหี้ยอะไรอย่างงี้กับกูเนี่ยนะกูเหนื่อยมาก
Jesus
โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห วันเดย์มอกกี้เป็นยังไงบ้างมอกกี้
ผมพลาดคริสต์มาส
โอ้โอ้โอ้มึงกำลังพูดถึงอะไรอยู่เหรอมันคือคริสต์มาสที่บ้าคลั่งวันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสนะมอกกูไม่ชอบมัน <laughs> แต่ฉันชอบมันนะมอกกี้คริสต์มาสอะ
หุบปาก
มันมีอยู่จริงแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
แสงแห่งพระธรรมจะลงทันมึงเองไงไอ้ควาย
สวัสดี นี่กูเอง Jesus Christ กูมาที่นี่เพื่อที่จะบอกบางอย่างกับมึงนะมอกกี้ฟังให้ดีนะมอกกี้ มาที่บ้านฉันบ้านฉันกำลังจัดวันเกิดโฮมรัน สัตว์เอ้ยเสียงกู กูรับไม่ได้แล้ว กูไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้ว ก็นี่แหละ ลาก่อนโลกที่โหดร้าย ลาก่อน ไม่มอกกี้ กูจะไม่ยอมให้มึงไปตายหาแน่นอน ไม่ปล่อยให้กูตายเถอะกูเฟ่ ใช่แล้วดีแลนมันพูดถูก มึงโดนหลอกไอ้ควาย ว่าไงนะ ใช่ ดูนี่สิ ดูปฏิทินนี่ มันหลอกมึงไอ้โมกี้ มันหลอกมึง
ทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะไอ้เหี้ยมันมาหาพวกเราแล้ว
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
มึงพร้อมที่จะเป็นหมันแล้วใช่ไหมฮะ ไม่ไม่ได้โปรดไม่
เอากล้วยมาดิ
และหลังจากนี้กูก็จะโทรหาลมลมคำสิเพื่อฆ่า
ตบแม่ง
อ้าวคริสต์มาสมาแล้วเจอนี่สัส
ไม่อย่าไปเชื่อมันนะมอกกี้
สแมัช
โอ้แต่ตอนนี้กูชอบมัน ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยหัวเหี้ย ชิบหายของจริงมอกกี้ ไม่
กูไปไรเฮียว้าคริสต์มาสบอกให้กูตาย
หุบปาก คริสต์มาส นี่คือคริสต์มาส นี่คือ คริสต์มาส โอ้ตากูโอ้
คริสต์มาส กูคือคริสต์มาส
ใช่เลย นี่ของดีเลยเนี่ย yes นี่คือหนูที่อร่อยที่สุดในโลกเลยแหละขอบคุณที่ให้กูนะมอกกี้
กดไลค์กูด้วย สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year
ไอ้เสียเอ๊ะแม่งกว่าจะพากจบ เอาจริงกูก็อยากจะพากนานแล้วแหละแต่กูหาเวลาไม่ได้ กูหาเวลาที่จะมาแหกปากแบบนี้ไม่ได้ กูอยากจะได้น้ำมะนาวสักแก้ว ไม่ก็กูต้องนอนพักหน่อยแล้วไอ้เหี้ยพากทีกูปวดหัวที ยินดีต้อนรับสู่ห้องครัวของกู และวันนี้เราได้วัตถุดิบมาจากมอกกี้ด้วยล่ะ